สวัสดีครับ ผมช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ นี่นะครับมาแปลง arm ที่เป็น ZX10 กระเดื่องบน มาทำเป็นกระเดื่องล่างนะครับวันนี้เยื่อหูล่างเสร็จแล้ว อันนี้วางแบบนะครับ วางแบบดูนะครับ กระเดื่องไม่เอ็นไปข้างหลังนะครับอุบาทนะครับ ลงมาอีกนะครับ หูห่างนะครับ นี่นะครับ หูที่เชื่อม แนวไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เน้นติดนะครับ กลัวหักครับ มาเพิ่งหัดเป็นด้วยนะครับ สนใจอยากทำบอกได้นะครับ ใครจะมี arm อยู่แล้วอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เชื่อมมาเห็นไหมครับ นี่ก็เชื่อมมา เนี่ยเชื่อมเอานะครับ ใช้หูล่างของดูกระตุ้นนะครับ นี่ครับ หูกะหรี่ครับ หูกะหรี่คุณพ่อคุณแม่ชอบเลยครับ เนี่ย หูกะหรี่ ซื้อไม่กี่บาท500-600นะครับ1,000กว่าบาท คุณได้หูล่างทันทีนะครับ สนใจบอกได้ช่างเอ็ดดี้ระยองครับผม